สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ผอ.โรงพยาบาลยอมรับภาพจริงผู้ติดโควิด -19 นอนหน้าตึก ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายแพทย์อนันต์กมลเนตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรีพร้อมทั้งทีมผู้บริหารคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสระบุรีเผยว่ารู้สึกสะเทือนใจเสียใจและต้องกราบขออภัยกับภาพที่ปรากฏออกมาทางสื่อมวลชนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันอาทิตย์และวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ตนขอยืนยันว่าบุคลากรทุกคนของโรงพยาบาลสระบุรีจะไม่ทอดทิ้งประชาชนที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลสระบุรีอย่างเด็ดขาดจะปล่อยให้พวกเขาไปเสียชีวิตที่บ้านไม่ได้ซึ่งผู้ป่วยส่วนหนึ่งมาจากกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดเจ้าหน้าที่ก็ตรวจรักษาให้และเมื่อมีอาการเหนื่อยหอบต้องให้ออกซิเจนซึ่งต้องรับการดูแลอย่างต่อเนื่องจากทีมแพทย์และพยาบาลสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการนั้นกระทรวงสาธารณสุขกำลังดำเนินการให้อยู่ที่บ้านเพื่อลดภาพที่เห็นและแบ่งเบาภาระของทีมแพทย์และพยาบาลนายแพทย์อนันต์เผยอีกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นบุคลากรทางการแพทย์ได้พยายามทำงานกันอย่างหนักหน่วงมาโดยตลอดเพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างดีและมีคุณภาพในเบื้องต้นได้ดำเนินการ1เปิดหอผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มอีก12ห้องรวม24เตียงตั้งแต่คืนวันจันทร์ที่19กรกฎาคม64โดยเปิดหอผู้ป่วยพิเศษทั้งหมดเพื่อจัดพยาบาลมาหมุนเวียนให้เพียงพอ2ปรับปรุงจุดพักรอแอดมิดสำหรับห้องฉุกเฉินโดยย้ายแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือกายภาพบำบัดออกไปที่อื่น3สั่งซื้อเต็นท์และความดันลบจาก SCG จำนวน2เต็นท์เพื่อรับผู้ติดโควิด -19 ที่ห้องฉุกเฉิน 4 วางแผนเปิด Hospital เพิ่มรองรับผู้ป่วยประมาณ200คนในวันพฤหัสบดีที่22กรกฎาคม64 5 เปิดจุดคัดกรองผู้ป่วยสงสัยโควิด -19 ทดแทนหน้าโรงพยาบาลที่แออัดมาก One Stop Service วันศุกร์ที่23กรกฎาคม64ที่แหล่งสมาคมนายทหารพลม2รอพื้นที่จังหวัดสระบุรี 6 สร้างโรงพยาบาลสนามขนาด 450 เตียงภายในกรมทหารม้าที่ 4 รอโดยการสนับสนุนของทหารและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีจะแถลงข่าวความคืบหน้าวันที่ 22 กรกฎาคม 64 และเปิดรับผู้ป่วยโควิดในวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม 64 7 เปิด Modular ICU 10 ห้องแยกโรคก่อสร้างโดยเงินบริจาคและสร้างโดย SCG จะมอบอาคารในวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 64 และเปิดดำเนินการในสัปดาห์หน้าทั้งหมดนี้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลสระบุรีเพื่อให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตที่ดีมีคุณภาพขอยืนยันว่าทางกระทรวงสาธารณสุขไม่เคยทอดทิ้งประชาชนรวมทั้งคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสระบุรีทุกคนพร้อมที่จะก้าวผ่านวิกฤตนี้ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคณะแพทย์และพยาบาลทุกคนที่ร่วมกันเสียสละอย่างมากในช่วงเวลานี้ และขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่เปิดโอกาสให้ทางโรงพยาบาลได้ชี้แจงแสดงจุดยืน และความมุ่งมั่นในการทำงาน เป็นสื่อกลางให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับทราบและเกิดความมั่นใจในกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลสระบุรี อย่างไรก็ตามขอให้ผู้ป่วยทุกคนหายโดยเร็วด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ